รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
KSME ช่วยเต็มที่ SME มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนธุรกิจครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับขนานกับถนนนางลิ้นจี่ครับมาที่นี่ครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพคุณผู้ชมทราบไหมว่าสถาบันเก่าแก่แห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและที่สำคัญที่สุดครับมีความช่วยเหลือให้กับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางรวมไปจนถึงขนาดย่อมหรือที่เราเรียกกันว่าผู้ประกอบการ SME มากมายเลยครับ แล้วนี้ครับผมก็นั่งอยู่กับทางท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับดร.สาธิตพุทธชัยยงค์ครับดร.
สวัสดีครับคุณปรัชญาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ความเป็นมาของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
เป็นยังไงครับราชมงคลกรุงเทพเป็นมหาวิทยาลัยใหม่
ครับ
เพิ่งจะ10 ปีนี่เองถือว่าใหม่นะครับ
ครับ
แต่ความเป็นมาเนี่ยไม่ได้ใหม่ตามอายุที่เรา ได้รู้กันนะฮะ ราชมงคลกรุงเทพเนี่ยประกอบไปด้วย3สถาบันเก่าแก่เลยนะฮะ
ครับ
อย่างที่เรานั่งอยู่ที่นี่ก็คือเทคนิคกรุงเทพเดิม
ครับ
เราฉลองครบรอบ62 ปีไปเมื่อ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแล้วเรายังมีเพื่อนอีก2สถาบันก็คือ
ครับ
วิทยาเขตพระนครใต้อยู่ตรงเจริญกรุงตรงข้ามเยื้องๆวัดยานนาวานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ที่นั่น75 ปี เข้มแข็งมากเรื่องอาหารโภชนาการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งสถาบันที่อยู่ติดกันนี่เองครับคือบพิตรพิมุขมหาเมฆนะครับ
ครับ ครับ
32 ปี เขาโดดเด่นมากในเรื่องของบริหารธุรกิจและโดยเฉพาะยิ่งภาษาญี่ปุ่นนะครับเรา3แห่งมารวมกันเป็นราชมงคลกรุงเทพ
ครับ
ได้10 ปีพอดี
อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าที่พระนครใต้เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของอาหารเรื่องของการเมนต์ก็คือเสื้อผ้าสิ่งทอ
อาหาร เสื้อผ้าสิ่งทอครับ
ครับและของเทคนิคกรุงเทพเนี่ยเหรอครับอาจารย์
เทคนี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่างอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับไฟฟ้าโยธาเครื่องกลอุตสาหการนะครับสิ่งทอที่นี่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับที่พระนครใต้จะเป็นตัดเย็บเสื้อผ้านะครับช่างพิมพ์ช่างภาพช่างสำรวจอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
บรรดาช่างทั้งหลายแหล่เนี่ยจะอยู่ที่นี่นะครับ
การที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยของเทคนิคกรุงเทพเด่นเรื่องช่างเรื่องต่างๆจุดไหนที่ทำให้เราเด่นเรามีเทคนิคอะไรที่แตกต่างกับที่อื่นอาจารย์
คือเด็กของเราเนี่ยนะเราบอกว่ารู้ทฤษฎี
ครับ
ไม่เก่งทฤษฎีเท่ากับมหาวิทยาลัยรัฐเดิมอย่างเช่นจุฬาธรรมศาสตร์อย่างนี้นะครับแต่สิ่งที่เราแตกต่างคือเก่งปฏิบัติ
ครับ เก่งปฏิบัติ
เก่งปฏิบัติต้องทำเป็นนะครับ นอกจากรู้ทฤษฎีเก่งปฏิบัติแล้ววันนี้เราลูก คืบหน้าไปอีกส่วนนึงคือเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้ามาเป็นส่วนเติมให้มูลค่าของเด็กเนี่ยเราสูงขึ้นนะครับ
ครับ อืม
เราทำเรื่องอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มาเป็นปีที่ 6 แล้วนะ
ปีที่ 6
ครับปีที่ 6 แล้วนะครับ
แผนต่อไปของทางมหาวิทยาลัยอาจารย์มองยังไงบ้าง
ผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยนักศึกษาที่จบไปเนี่ยปริญญาตรีเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้เงินเดือนประมาณสัก 15,000 17,000 นะครับ
ใช่ใช่
ผมไม่อยากจะกล่าวเปรียบเทียบในเชิงตัวเลขนะครับแต่ว่ามันก็พอเห็นได้ จบไปได้ 15,000 สมมตินะครับแต่ขณะที่แรงงานพม่าที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยวันหนึ่งก็
ครับ
300-400 บาทไปแล้ว
ครับ
แต่การที่เราได้ 15,000 เนี่ยเราต้องลงทุนเรียนนะตั้
4 ปีค่าเทอมเท่าไหร่ก็ไม่รู้
งแต่อนุบาลเนี่ยจนถึงปริญญาตรีเนี่ย 19 ปีนะครับ
ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าการจัดการศึกษาเนี่ยจะต้องหาศาสตร์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวนักศึกษาและก็ของประเทศด้วย
ครับ
ให้สอดคล้องกับการพัฒนาของประเทศนะครับ
อืม
นะฮะ
มีแผนที่จะมีการเปิดคณะหรือว่าอะไรใหม่ๆบ้างครับ
คือในปีหน้าเนี่ยนะครับจริงๆเราเตรียมการมา2 ปีแล้ว
ครับ
หนึ่งในสาขานั้นก็คือช่างซ่อมบำรุงอากาศยาน
เครื่องบินเนี่ยเหรอครับอาจารย์
เครื่องบินครับช่างเราจะฝึก
ฮะ
ช่างซ่อมบำรุงนะครับเราไม่ได้รับซ่อมที่มหาวิทยาลัยแต่ว่าพัฒนาบุคลากรเพื่อไปป้อนให้กับธุรกิจสายการบิน
ครับ อืม อืม
นะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้คุณปรัชญาครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยมีเครื่องบิน 27,000 ลำโดยประมาณนะครับแล้วก็จะเพิ่มปีโดยเฉลี่ย
ครับ
1,000 ลำนะครับ
แล้ว
ธุรกิจการบินนี่เติบโตสูงมาก
ครับ
นะครับแล้วก็จำนวนคนที่โดยสารอากาศยานเนี่ยณปีนี้มีประมาณ 3,000 ล้านคน
โอ้โห
อีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะถึง 6,000 ล้านคน
ครับ
นะครับอย่างวันนี้ที่เราไปสนามบินดอนเมืองเราจะเห็นนะคล้ายๆหมอชิดแออัดมากนะครับธุรกิจ airline โตมาก
ครับโอ้แออัด <laughs> ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โตไม่ทันก็คือช่างซ่อมบำรุงนะครับ
อืม
ถ้าพูดถึงอากาศยานเนี่ยจะมีธุรกิจอยู่2ส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าธุรกิจสายการบิน
ครับ
นะครับก็คือซื้อเครื่องบินมานะครับไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์แอร์เอเชียทั้งหลายแหล่เนี่ยตรงนี้เขาต้องมีนักบินใช่ไหมครับมี
ครับ
แอร์โฮสเตส
ครับ
นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งที่คนมองไม่เคยเห็นก็คือ สร้างและซ่อมบำรุงอากาศยาน
อืม
สร้าง มีอยู่2เจ้าใหญ่ทุกคนรู้จัก Airbus กับ
ครับ
Boeing
ใช่
แล้วก็ทำตัวถังเครื่องบิน
ครับ
แล้วก็ทำชิ้นส่วนเครื่องบิน
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งส่วนท้ายคือเรื่องการบำรุงรักษาที่เขาเรียกว่า line maintenance บำรุงรักษาหน้าลานจอดมันเหมือนกับรถยนต์เราซื้อป้ายแดงมาถึงกี่กิโลต้องเข้าศูนย์เช็ค อันนี้แหละครับที่เราจะทำ นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ขาดแคลนมาก
ขาดแคลนมาก
ขาดแคลนมากๆแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยการที่เราจะเป็นฮับการบินในภูมิภาคเนี่ย จะยากมากเพราะว่าเครื่องบินที่ลงเราเนี่ยนะต้องบินไป maintenance ที่สิงคโปร์บ้างแหละมาเลเซียบ้างละ
อ๋อคือสถานการณ์ปัจจุบันนี่คือเราไม่ยังไม่สามารถ maintenance เครื่องได้เลยหลายๆประเทศี
ม อย่างเช่นการบินไทยขอยกตัวอย่างนะครับเนี่ยอันนี้เขามีกำลังความสามารถเองแต่อีกหลายสายการบินที่ไม่ได้ใหญ่ที่คุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ เขามีทีมช่าง อืม
ยังต้องพึ่งพานะครับอาจจะไปทางสิงคโปร์ไปมาเลเซียบ้างอย่างนี้นะ
อืม อืม
อันนี้เป็นโอกาสครับที่สถาบันการศึกษาอย่างเราเนี่ยมองเห็น แล้วก็ได้เตรียมพัฒนาอาจารย์มา2 ปีแล้ว
โอ้โห
เราจะเปิดรุ่นแรกในปีหน้านะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวในประเทศไทยกล้าพูดดังๆว่า
2559
แห่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ license ของ EASA
โอ้ license จากต่างประเทศเลยนี่
จากต่างประเทศครับ มาตรฐานการบินของโลกเนี่ยจะมีอยู่ 3 องค์กรหลักๆนะครับก็คือ
ครับ
ICAO ที่เราเคยได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ที่ตอนนี้กำลังโด่งดัง
การลงนะ ICAO นี่คือกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำ
ฮะ ครับ
นะครับส่วนองค์กรที่ มีบทบาทสูงๆเนี่ยก็คือ EASA
ครับ
EASA ย่อมาจากคำว่า European Aviation Safety Agency
อืม
พูดง่ายๆว่าสายการบินทั้งหลายที่จะบินเข้าสู่ภูมิภาคยุโรปเนี่ยครับถ้าไม่ผ่านตามเกณฑ์ของ
ครับ
EASA เข้าไม่ได้
อืม
อีกองค์กรหนึ่งก็คือ FAA
ครับ
Federation Aviation Administration อันนี้จะครอบคลุมประมาณสัก 20-30% เท่านั้นเองของอเมริกาเขา
ครับ
ของยุโรปเนี่ยประมาณ 70-80% ฉะนั้นที่นี่เราจึงไปจับมือกับทาง EASA
โอ
นะครั้บ
ที่ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ด้วย
กลุ่มใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับ
หลักสูตรเราเนี่ยไม่ให้ปริญญาตรีนะครับ
เอ้าแล้วแบบนี้เขา
แต่ผมมั่นใจว่าได้เงินเดือนสูงกว่าปริญญาตรีนะฮะ
<laughs>
คือเราจะให้เป็นใบประกาศนียบัตรจบจากเรา 2 ปี
ครับ อืม
จากนั้นเมื่อจบแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ในอุตสาหกรรมการบินจริงๆเนี่ยนะครับตามสาย
ครับ
airline ต่างๆเนี่ยอีก 2 ปี เมื่อได้ครบชั่วโมงเสร็จเนี่ยก็กลับมาขอใบอนุญาตที่เขาเรียกว่า license EASA
ครับ อ๋อ EASA จะให้ทางมหาวิทยาลัยเป็น
เป็นคนออกให้ได้ ตอนนี้เราสัญญาลงนามสัญญากับทาง EASA เนี่ยกับทาง
ครับ
Aero Bindung ซึ่งเป็นตัวแทน EASA เนี่ย
ครับ
8 ปีเขาจะอยู่กับเรา เขาจะฟูมฟักเรานะครับสอนเรา
อืม ครับ
มาร่วมอบรมกันเนี่ย8 ปีเต็ม
อืม
ผมอยากเชิญชวนจริงๆหลักสูตรนี้นะครับ
ครับ คนที่จะqualify สำหรับหลักสูตรนี้จะต้องเป็นนัก
ตั้งแต่ม .6 ขึ้นไป
ก็คือจบม.6 แล้วก็มาทางสายนี้ได้เลย
จบม .6 วิทย์คณิตนะครับ ปวช ก็ได้ถ้าท่านคิดว่า ภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับ เพราะเราเรียนสอนกันเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
นะครับ ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับอยากจะชวนเปลี่ยนแน่นอนครับ
เปลี่ยนแน่นอน ครับเพราะเท่าที่ฟังดูถ้าเกิดอาจารย์พูดแบบนี้งานมีแน่นอนเงินเดือนดีไม่ดีสูงด้วย
งานมีแน่นอน เงินเดือน สูงกว่าปริญญาตรี
ครับ แล้วรุ่นหนึ่งจะรับประมาณสักกี่คนครับอาจารย์
ได้ 25 คนตามมาตรฐานเท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
แล้วก็ปีหนึ่งแค่เปิดปีละรุ่นหรือเปล่า
ปีหนึ่งอาจจะได้ 2 รุ่นนะครับเพราะว่าโดยประมาณ
สองรุ่น ดังนั้นปีหนึ่งก็มีแค่50คนเท่านั้นเอง
50 คนเท่านั้นเองนะฮะครับ
โอ้โหอาจารย์คัดมาเฉพาะครีมครีมเลยนะครับ
ต้องครีมนะฮะแต่จริงๆแล้วผมอยากเชิญชวนมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยครับเปิดในเรื่องนี้นะครับ
<laughs> และ ครับ อืมอืม และอีกหนึ่งหลักสูตรล่ะครับเห็นอาจารย์บอกก่อนหน้านี้เป็นหลักสูตรอาหารฮาลาล
อันนี้เป็นเรื่องของเนื่องจากว่าเราเข้มแข็งในเรื่องของอาหารโภชนาการมา 75 ปีที่พระนครใต้ บวกกับเทคนิคกรุงเทพอีก 62 ปี
ครับ
ทำอาหารเหมือนกัน
อืม
วันนี้นะอาหารไทยผมเชื่อว่ามีคนทำเยอะนะครับแต่ทำอย่างไรที่จะให้มันมีความแตกต่างออกไปอีก
ครับ
วันนี้เรารวมประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ย ประมาณ 600 ล้านคน
อืม
300 ล้านคนนี่เป็น มุสลิม
มุสลิมอยู่ในอินโดนีเซียหลักๆเลย
นะครับ อันนั้นเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
200 กว่าล้านคนมาเลเซียนะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยครับ ผมเคยมีเพื่อนเป็นอาจารย์ที่มาเลเซียเขาบอกเวลามาเที่ยวที่เนี่ยนะเขาจะหาอาหารหาร้านที่มั่นใจเนี่ยค่อนข้างยาก
โอ้
เราก็เข้าใจ
ครับ
เพราะว่ากรุงเทพมันกว้างใหญ่มากนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำคือแตกต่างคือเราจะทำอาหารไทย
ครับ
อาหารไทยเนี่ยครับแกงเขียวหวานก็ไทยแกงส้มก็ไทยแต่ว่ากระบวนการนั้นต้องเป็นหาร้านตาม
ครับ อื
กติกาของเขานะครับ
ครับ
เราจะเปิดแน่ปีนี้ครับเรียบร้อย
เป็นหลักสูตรเลยใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้เป็นร้านอาหารเลยนะครับนะฮะผมยังคาดหวังว่าถ้านักท่องเที่ยวจาก
ครับ
ไม่ว่าอินโดหรือมาเลเซียเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านเที่ยวอยู่ที่ไหนในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ย
ครับ
เราจะ delivery lunch box ไปถึงท่านได้
อ๋อเป็น delivery ฮาลาลให้กับนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมในประเทศไทยอย่างนี้เลย
ครับ ในประเทศไทยเป็นอาหารไทยนะครับไม่ใช่เป็นแบบรสชาติฮาลาลนะเพราะเราก็อยากจะเอาวัฒนธรรมอาหารไทยเนี่ยให้ต่างชาติได้
อาหารไทยด้วย อืม ครับ
ลองด้วย
อ๋อ
นะครับ
ผมนึกภาพออกเลยนะ
กระบวนการฮาลาลนะครับแต่อาหารนั้นเป็นอาหารไทย
เพราะว่า บางทีเขาอยากจะทานอาหารไทยแต่ก็ไปตามร้านก็ไม่แน่ใจว่าร้านนี้ฮาลาลหรือเปล่าร้านนี้ได้หรือเปล่าแล้วจะให้เขาไปสั่งก็เดี๋ยวก็ผิดกฎกติกาของเขาด้วย
ครับ ไม่แน่ใจครับนะครับ นะฮะ ครับ
KSME ช่วยเต็มที่ SME มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
กลับมาสู่ช่วงที่2ครับของรายการเซียนธุรกิจครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรายังพูดคุยถึงเรื่องตั้งแต่การบริการนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพต่อเหล่าบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางหรือว่าขนาดย่อมหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า SME นะครับผมยังนั่งอยู่กับทางท่านอธิการบดีดร.สาธิตครับ ท่านอธิการบดีมองว่าตอนนี้ปัญหาของ SME ไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคืออะไรครับ
คือเราเป็นที่ทราบกันใช่ไหมครับว่า SME เนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาล
ครับ
ที่จะสร้างความเข้มแข็งนะครับผมเชื่อครับว่า SME เนี่ยมีจุดแข็งในการผลิตนะครับแต่ว่าการสร้างความแตกต่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไปแข่งขันกันเอง
ครับ ครับ
ในสินค้าที่เหมือนกันนั่นประเด็นหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการจัดการ
ครับ
เรื่องบัญชีเรื่องต้นทุนทั้งหลายแหล่เนี่ยผมว่าเป็นส่วนสำคัญที่ SME ยังขาดอยู่นะครับนะทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึง
ครับ
SME เนี่ย
ครับ
ต้องกลับมาว่าแล้วราชมงคลกรุงเทพเนี่ยมีบริการอะไรบ้างในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ราชมงคลกรุงเทพเนี่ยเราแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันในการบริการวิชาการนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับเราเรียกว่าบริการวิชาชีพพื้นฐานทั่วไป
ครับ
ด้วยเหตุที่เรามี3พื้นที่เนี่ย
ครับ
มีศาสตร์กว่า40สาขาในด้านวิชาชีพทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
เยอะมาก
เราก็เลยแบ่งเป็นวิชาชีพพื้นฐานแล้วก็ไปให้บริการกับภาคอุตสาหกรรมแล้วสุดท้ายเนี่ยครับสุดยอดเลยคือทำไงจะสร้างผู้ประกอบการให้เข้มแข็งได้
ครับ ครับ
เอาเริ่มต้นตั้งแต่วิชาชีพพื้นฐานเลย
ครับ
เรามีกว่า40สาขาอย่างที่บอกนะครับเราแบ่งเป็น3ส่วนคือเราจัดหลักสูตรนะครับใครที่ไม่รู้เรื่องอะไรอยากรู้มาอาจจะวันหนึ่งหรือ2วันนะครับอยากรู้เรื่องการถ่ายภาพที่นี่มีช่างภาพ
ครับ
อยากรู้เรื่อง ตัดเย็บเสื้อผ้าที่นี่เรามี
ครับ
แล้วอีกหลายๆศาสตร์แบบนี้
อืม
มาเพื่อรู้แต่ยังไม่เก่งนะครับนะฮะเราจัดข้างในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือไปนอกมหาวิทยาลัย
ครับ ยังไม่เก่ง ครับ
ไปตามชุมชนนะครับอย่างเช่น เราไปที่ปีที่แล้ว2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปที่อำเภอสวนผึ้ง บ้านตะโกร่างนะครับเราเอาตรงนั้นเป็นฐานเลย
ครับ
ทุกศาสตร์ที่เรามีเราจะไปรุมพลังกันอยู่ตรงนั้น
อืม
ให้ชาวบ้านได้เข้มแข็งขึ้นมาในสิ่งที่ไม่รู้ไม่น่าเชื่อนะครับแค่บ้านตะโกร่างซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอสวนผึ้งไม่กี่กิโลเนี่ย
ครับ
ระบบการต่อสายไฟนะหลอดไฟเสียเนี่ยทำไม่เป็นซ่อมไม่ได้ จะซ่อมทีต้องไปตามช่างในเมืองมา
โอ้โห
เรามีช่างไฟฟ้าเราก็ไปสอน
ครับ
เด็กไม่รู้เรื่องคณิตศาสตร์เราไปเด็กไม่รู้เรื่องก่อสร้างเราไปอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
มีทั้งในของมหาวิทยาลัยและก็นอกมหาวิทยาลัย
อืม
ไปตามชุมชนอย่างเช่นที่สมุทรปราการ
ครับ
แพคเกจจิ้งของชาวบ้านขายปลาสลิดไม่สวยไปช่วยออกแบบซะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับเราลงไปเราไปดูแลเขานานขนาดไหนครับแล้ว ได้เสียงตอบรับผลตอบรับออกมาอย่างไรบ้างครับ
เบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพื้นฐานทั่วไปอยากรู้เรื่องอะไรทำให้รู้นะครับแต่พอส่วนที่2ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะก็คือบริการให้กับภาคอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับ
อุตสาหกรรมที่ใหญ่จริงๆ
อืม
กับอุตสาหกรรมชุมชน
ครับ
ที่ต้องการลงลึกแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงอุตสาหกรรมใหญ่ๆ
ครับ
เราก็จะไปช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงาน
ครับ
ในเรื่องการทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับเรามีอาจารย์วิศวะที่เข้มแข็งมากเป็นนักปฏิบัติจริงๆลงไปเยอะนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนในด้านของชุมชนเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเรียนเพื่อรู้เสร็จนะ
ครับ ครับ
ถ้าจะต่อยอด
อืม
เราตามไป
อื
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ม ครับอย่างที่สามครับที่อาจารย์บอกว่าท้าทายที่สุด
ท้าทายที่สุด
สร้างผู้ประกอบการ
สร้างผู้ประกอบการอันนี้เราได้รับความร่วมมือจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่แล้วที่จะสร้าง SME ให้แข็งแรง
อืม
แล้วเขาก็จะมี ตัวชี้วัดเลยว่าถ้าเราจัดฝึกอบรมสมมุติว่า10 คนเนี่ยอย่างน้อย3
ครับ
คนต้องประกอบการจริง
โอ้โห
นะฮะแล้วหลักสูตรเราเนี่ยนะฮะเราจะแบ่งอย่างนี้ที่นี่เป็นต้นแบบเลยนะ
ครับ
ปกติแล้วเวลาเขามาเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่ชอบเรียนแต่วิชาชีพ
ครับ
อยากสมมติว่าอยากจะทำไส้กรอกหรือลูกชิ้นเนี่ย แต่พอให้เรียนวิชาบัญชีต้นทุนเนี่ยนะจะไม่ค่อยอยากจะเรียนนะครับ
ครับ เออเพราะเขาอยากทำไส้กรอกเขาไม่ได้อยากทำบัญชี
ก็อยากทำสองอย่างเดียว เราก็บอกว่าเนี่ยถ้าคุณรู้แต่อย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย ทำธุรกิจไม่รอดหรอก
ไม่รอดชัวร์ๆครับ
ไม่รอดแน่นอนนะครับถ้าไม่รู้ต้นทุนไม่รู้เรื่องการจัดการนะครับ
ครับ
แล้วก็เราค่อยๆทำพูดง่ายว่าปรับหลักสูตรไปเรื่อยๆเรียนครึ่งวันปฏิบัติครึ่งวันเรียนครึ่งวันปฏิบัติครึ่งวันไม่ให้เขาเบื่อและให้เขารู้ทั้งสองอย่างสำเร็จเรามีผู้ประกอบการที่เป็นพูดง่ายว่า
ครับ อืม
success case ก็คือว่าประสบความสำเร็จจริงเนี่ย
ครับ
หลายๆทีเดียวที่นี่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ
อืม
โรงงานผลิตที่ปราจีนบุรีนะ
ครับ
สิริอรุณฟาร์มมาอบรม
อันนี้ทำอะไรครับ
ไส้กรอกเนื้อวั
ไส้กรอกโอ้
วนะครับและอีกรายหนึ่งเนี่ยก็คือคุณ
ครับ
รุ่งทิวานะครับชื่อลูกชิ้นนายพล
ครับ ลูกชิ้นนายพล
คุณรุ่งทิวาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาอยู่ระยองเปิดร้านชุดลูกชิ้นเล็กๆในตึกแถว
ครับ อืม
นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เข้ามาโครงการเราที่นี่เราเก่งมากเรื่องอาหาร
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องไอ้ลูกชิ้นเนี่ยครับ
ครับ
เรียนปรับหลักสูตรเสร็จใช่ไหมครับ ตามไปที่โรงไปบ้านเขาเนี่ยไปให้อาจารย์ช่างไปเนี่ย ไปดัดแปลงเครื่องให้ผลิตได้เร็วขึ้นนะครับประสบความสำเร็จตอนนี้ขยายเปิดโรงงานอยู่ที่คลอง10 เป็นโรงงานใหญ่แล้วอย่างนี้เป็นต้นแก่ตึกแถวเล็กๆตัวนี้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ โอ้ โหจากแค่ตึกแถวเล็กๆครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งอย่างเช่นเอาเทคโนโลยีเรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยนะไปปิ้งลูกชิ้นอย่างนี้เป็นต้น
ครับ โอ้โห
นะฮะ
เอานวัตกรรมมานำด้วยนะครับเอ๊ะแต่ว่าเรื่องของช่วยการผลิตมันก็จะไม่ได้เน้นทางด้านการตลาดการขายอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ มีการตลาดด้วยครับบางคนเนี่ยทำอยู่แล้วแต่การตลาดไม่เก่งเรามีสาขาบริหารธุรกิจ
ครับ อืม
ไปช่วยเรื่องการตลาดไปช่วยเรื่องการจัดการ
ครับ
มี success case หลายหลายอันเลยนะในนี้นะครับ
อืม
ไม่เฉพาะกับบุคคลภายนอกนะอย่างลูกศิษย์เราเองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่างภาพที่นี่นะเขาตั้งบริษัทขึ้นมาเลย
ครับ
5-6 คนฟิล์ม
ชื่อ 5-6 คนนี้คือชื่อห้า
ชื่อ 5-6 คนฟิล์มชื่อเด็กคือเด็กเขารวมกันมา 5-6 คนฟิล์มศิษย์เก่าที่นี่แหละครับนะฮะตั้งแต่เป็นนักเรียนเราก็สนับสนุนตั้งเป็นบริษัท
ครับ อืม ครับ
โดยการสนับสนุนของโครงการเขาเรียก UBI
ครับ
โครงการบ่มเพาะ
อืม
โดยสกเนี่ยฮะหลังจากเขาจบปุ๊บเขาก็ไปทำธุรกิจต่อแล้ววันนี้นะครับเรายังช่วยเขาอยู่
ครับ อืม
เราพาไปออกงานต่างประเทศ
ครับ
เช่นไปที่พม่า
อืม
ไปดูตลาดที่พม่าว่ามีอะไร อย่างของลูกชิ้นในพลคุณลูกทิวาเนี่ยเราพาไปที่เขมร
ครับ อืม
เผื่อว่าจะต้องขยายตลาด
ครับ
ต่อไปนะครับอย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์ห่วงไหมว่าพอลูกศิษย์เข้ามาในกลุ่มเดียวกันเนี่ยไส้กรอกลูกชิ้นไส้กรอกลูกชิ้นก็จะเป็นคู่แข่งกันเองไหมครับอาจารย์
ไม่เพราะว่าตลาดมันกว้างมากนะ
โอ้
ประเทศไทยมันต้องหลายหลายจังหวัด
ครับ
นะครับนะฮะมันมีอย่างอื่นหลักสูตรเบเกอรี่
ครับ
ที่นี่ผมอยากให้ชิมนะฮะ เค้ก เผือกอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับธุรกิจชากาแฟธุรกิจสปา
ครับ
นะครับ
กว้างมากเลย
ธุรกิจจัดดอกไม้
โอ้
เพราะว่าที่นี่ค่ากรรมศาสตร์นี่เขาเก่งมากเรื่องจัดดอกไม้นะครับมีหลายหลายอาชีพ
ครับ ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจและอยากที่จะรู้เพิ่มเติมว่ามีคอร์สไหนบ้างเพราะอาจารย์พูดเนี่ยเยอะมากเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ เยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆเพราะด้วยความที่เรามี3พื้นที่แล้วแต่ละพื้นที่ก็เข้มแข็งต่างกันนะครับ
เขาจะสามารถไปติดตามได้ยังไงบ้างฮะ ครับ ครับอืมอืม
ติดต่อมาได้ที่สถาบันวิจัยนะครับและพัฒนาได้เลยนะครับที่
ครับ
02 287 9600 นะครับต่อ
ครับ
1177 เราจะมีเจ้าหน้าที่รับสายท่านนะครับ
อ๋อแล้วก็ต้องบอกความประสงค์ก่อนเหรอครับหรือต้องบอกยังไงบ้างครับอาจารย์
คือถ้าเราจัดเองในนี้เพื่อให้คนเข้ามาเนี่ยเราจะประกาศทั้งเว็บไซต์นะครับติดป้ายหน้ามหาวิทยาลัยนะครับโซเชียลมีเดียสื่อออกไป
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ถ้าท่านต้องการในสิ่งที่เราไม่ได้จัด
ครับ
แต่เรามีศาสตร์นี้อยู่ รวมกันมายินดีจัดให้
อืมยินดีจัดให้
ยินดีจัดให้ครับ
โอ้โหดังนั้นถ้าเกิดว่าสามารถรวมกลุ่มกันมาได้ก็มาและถ้าเกิดเป็นภาคอุตสาหกรรมหรือภาคเป็น
มาเลยครับ
SME อยู่แล้วผู้ประกอบการอยู่แล้วอยากจะบ่มเพาะก็มาได้
มาครับเดินเข้ามาเดินเข้ามาเลยครับนะเรายินดีมากเพราะว่าถ้าขาดทุนสนับสนุนเราจะประสานไปยังกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมว่านี่แหละ
ครับ ครับ
SME ตัวจริงมาแล้ว
อืม
ผมว่าอย่างเงี้ยยิ่งอยากจะสนับสนุนเพราะมุ่งมั่นจะทำนะครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพดร.สาธิตพุทธชัยยงค์มากครับขอบคุณมากครับครับครับ
ขอบคุณครับคุณประชาครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเซียนธุรกิจประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับที่มีข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ ต้องการที่จะหาคนที่มาช่วยปรึกษาดูแลนะครับหรือว่าหาเซียนมาพูดคุยด้วย ส่งข้อความมาทาง inbox ของเราเลยครับผ่านทาง Facebook Fanpage เซียนธุรกิจครับเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางช่วยประสานให้กับคุณผู้ชม และก็เซียนที่จะทำให้ความฝันของคุณผู้ชมเป็นจริงได้ครับฝากไว้นิดนึงครับคุณผู้ชมครับวันที่ 15 ตุลาคมนะครับทาง SME Thailand ครับจะมีการจัดสัมมนาที่ชื่อว่า Wow Marketing ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสำหรับผู้ประกอบการ SME ท่านไหนครับที่ตอนนี้กำลังตามหาแรงบันดาลใจทางด้านการตลาดท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้ต้องยอมรับครับว่าผู้ประกอบการ SME ตอนนี้ท้าทายอย่างยิ่งทำ Marketing ยังไงให้ว้าวพลาดไม่ได้ครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเราที่ www.smethailandclub.com ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ